ถ้าเราแผ่เมตตาเป็นประจำนะ หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์ เทพยดารักษา ไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้น มีสีหน้าผุดผ่อง ไม่หลงทำกาละ ถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปจะไปบังเกิดในพรหมโลก นี่อานิสงส์ของการแผ่เมตตา การแผ่เมตตาตรัสกับวาเสฏฐะทำอย่างไร พระองค์ให้ละนิวรณ์ห้าอกุศลห้าอย่าง กามฉันทะ พยาบาท นะ ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา กามฉันทะความคิดในทางกาม นะ พยาบาทความคิดในทางเบียดเบียนนะถีนมิทธะ การที่จิตหดหู่ซึมเศร้านะ ง่วงเหงาหานอนนะ อุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล นี่ห้าตัวนี้เป็นเครื่องกั้น เครื่องกั้นจิตเราไม่ให้ได้รับความสงบ นะ นั้น เมื่อเราละ อกุศลห้าอย่างนี้แล้ว จิตมีกำลังพร้อมจะแผ่เมตตา เราก็แผ่ไปทุกทิศ นะ ทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ทิศเบื้องบนเบื้องล่าง เบื้องขวาง ทั้งหมด ทั่วโลกธาตุ นี่คือสิ่งที่พระองค์นะแนะนำให้ทำ